โจทย์หลักของธุรกิจมันมี 2 อย่าง 1. ค้นหาลูกค้าให้เจอก่อน ค้นหาลูกค้าที่ใช่ โจทย์ที่ท้าทายที่สุดคือเปลี่ยนให้เขามาเป็นลูกค้าประจำทำยังไงให้เขากลับมาซื้อซ้ำนี่คือโจทย์ ยิ่งถ้าเราทำให้มันเป็นลักษณะวัฏจักรหาลูกค้าใหม่และทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำได้มากขึ้นเท่าไหร่ ยอดขายหรือธุรกิจจะโตขึ้นอย่าง ไม่น่าเชื่อ นี่เป็นข้อดีของ MyCustomer CRM เรารู้เลยถ้าสมมุติเราจัดลำดับสมาชิก ให้เป็น 5 ขั้น แต่ละขั้นเรากำหนดในเรื่องของการใช้จ่าย เรารู้เลยว่าใครจะเป็นลูกค้าชั้นดีของเรา ใครเป็นลูกค้าที่เราต้องปรับปรุงพัฒนาให้เขาขยับขึ้นมาเป็นลูกค้าชั้นดี นี่คือส่วนต่างของข้อมูลที่จะได้จาก MyCustomer CRM อย่าลืมนะครับ ราคา 369 นะครับ สมัครแล้วก็ยังทดลองฟรี เดือนหน้าก็เข้าไปอยู่ในแพ็กเกจ LINE OA เราต้องใช้แล้วครับ ลองปรับใช้ดูนะครับ ในแง่ของการทำระบบ CRM หรือว่าระบบสมาชิก